สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel จะชวนทำปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวค่ะ
เราก็จะมาแซะตาออกสองข้างนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเขาก็จะมีถุงหมึกนะคะ ตัดถุงหมึกตรงนี้ออกไปค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปล้างทำความสะอาด
เสร็จแล้วนำมาบ้างเป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ จะเป็นลายเล็กหรือลายใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ วันนี้เราใช้ปลาหมึกกล้วยนะคะ สองตัวค่ะ เสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้ค่ะ เตรียมที่จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบก็มีตามนี้นะคะ กระเทียมเจ็ดกีบ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ปลาหมึกไข่ค่ะ มะนาวสองลูกค่ะ ต้นหอม ผักชี พริกจินดาสี่เม็ดค่ะ ใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้เลยค่ะ วัตถุดิบและก็ส่วนผสมของเราก็ครบกันแล้วจ้า ไปทำกันเลย เริ่มจากเราจะนึ่งปลาหมึกนะคะ เราก็ตั้งซึ้งให้น้ำเดือดก่อนเลยค่ะ แล้วก็นำปลาหมึกลงไปนึ่งค่ะ นึ่งห้านาทีค่ะ เนื่องจากว่าปลาหมึกนี้สุกง่ายมากๆนะคะ ระหว่างรอปลาหมึกค่ะ เราทำน้ำราดกันเลยค่ะ พริกจินดาค่ะ สี่เม็ด กระเทียมห้ากีบ มะนาวหกช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่รวมกันไปเลยค่ะ สุดท้ายนั่นคือน้ำกระเทียมดองสองช้อนโต๊ะค่ะ ปั่นไปเลยค่ะ ครบเวลาค่ะ เปิดฝากันเลยค่ะ ตอนนี้ปลาหมึกของเราก็จะมีน้ำไหลออกมาแบบนี้นะคะ น้ำเขาจะเค็มมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเทน้ำออกค่ะ เตรียมจัดจานนะคะ ใช้กะหล่ำปลีค่ะ หั่นเล็กๆค่ะ รองจานแบบนี้เลยค่ะ วางปลาหมึกลงไปค่ะ บนกะหล่ำปลี นำไปใส่ซึ้งเพื่อเตรียมนึ่งค่ะ นำน้ำนะคะที่เราปั่นเมื่อสักครู่ค่ะ มาราดบนตัวปลาหมึกให้ทั่วกันเลยค่ะ ผักชีค่ะ ขึ้นช่าย วางเรียงให้สวยงามค่ะ ปิดฝาค่ะ นึ่งต่อประมาณหนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็เปิดฝาออกมาค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับปลาหมึกนึ่งมะนาวของเราค่ะ ฝานมะนาวเป็นชิ้นบางๆ ใส่ไปแบบนี้นะค เพื่อความสวยงามค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukan channel กินไปด้วยกันก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ